ยินดีต้อนรับสู่ JT Channel ห้องสมุดเส้นทางสวรรค์ ตอนที่ 1406 ถึง 1408 ผมออมมือให้แล้ว JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง เฮออรู้ดีว่าหลัวชวนชิงกำลังคิดอะไรผู้อาวุโสชี้ส่ายหน้าผมรู้ว่ามันยากสำหรับคุณแต่ผู้อาวุโสที่หนึ่งได้พิจารณาแล้วนะก่อนที่จะเลือกคุณ พิจารณาแล้วความรู้สึกของผมเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาของเขาหรือเปล่าหรือผมไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากเครื่องมือชิ้นหนึ่งของตระกูลหลัวหลัวชุนชิงพยายามระงับอารมณ์ไว้แต่คำพูดของเขาก็ใกล้จะระเบิดอารมณ์เหล่านั้นออกมาเต็มที ผู้อาวุโสชี้ส่ายหน้าก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบเธอเป็นน้องสาวของคุณถ้าคุณเป็นคนจัดการเธอก็จะเข้าใจว่ามันเป็นความขัดแย้งส่วนตัวระหว่างคุณทั้งคู่พวกเราที่เหลือสามารถทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็ยังมีโอกาสที่พวกเราทั้งตระกูลจะไกล่เกลี่ยกับเธอได้ แต่หากเธอรู้ว่าชายหนุ่มคนนั้นถูกสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเราหลักก็เรื่องนั้นจะลุกลามใหญ่โตจนเกินแก้เธอจะรู้สึกแปลกแยกจากตระกูลหลัวโดยสิ้นเชิงในฐานะสมาชิกหลักของตระกูลหลัวคุณน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีนะ เสียงกำหมัดของหลัวชวนชิงไม่ดังนักแต่มันได้ยินชัดเจนท่ามกลางความเงียบงันนั้น ในฐานะสมาชิกหลักของตระกูลหลัวเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ได้อย่างไร ในฐานะพี่ชายผู้ห่วงน้องสาวนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเล่นงานชายหนุ่มโง่เง่าพวกนั้นที่กล้าเข้าหาน้องสาวของเขานั่นคือเหตุผลที่ว่าหากเขาทำร้ายชายหนุ่มคนนั้นเขาก็จะรับความผิดไปเต็มๆตระกูลหลัวจะไม่ถูกกล่าวหาและชื่อเสียงของตระกูลก็จะไม่แปดเปื้อน อีกอย่างคุณคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายทั้งห้าของคุณคุณติดค้างตระกูลหลัวอยู่ถือเอาเรื่องนี้เป็นบททดสอบก็แล้วกันตราบใดที่คุณปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จก็จะไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกเมื่อคุณก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งหัวหน้าตระกูลในอนาคตไม่อย่างนั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้ว่าเรื่องยุ่งยากต่างๆจะไม่เริ่มต้นขึ้นอีกผู้อาวุโสชีพูดต่อ พอได้แล้วเมื่อได้ยินเรื่องพี่ชายทั้งห้าของเขาในตาของหลัวชุนชิงแดงก่ำเกิดความเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ผู้อาวุโสชีจะพูดขึ้นต่อให้ไม่ใช่เพื่อใครอื่นคุณก็ควรจะคิดแทนพวกเขาด้วยผมเชื่อว่าคุณคงรู้ดีกว่าผมว่าควรจะตัดสินใจอย่างไร เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หลัวชวนชิงเงียบงันไปครู่ใหญ่ก่อนจะพึมพำผมตกลงทำงานนี้ นั่นแหละดีที่สุดอย่าทำให้เรื่องนี้ยืดเยื้อเพราะมีแต่จะทำให้คุณทุกข์ใจกว่าเดิมและต้องแน่ใจด้วยนะว่าจะไม่มีใครได้ข่าวผู้อาวุโสฉีพูดพร้อมกับโบกมือ จากนั้นร่างของเขาก็เลือนหายไป เมื่อเขาจากไปมิติที่ถูกปิดกั้นก็แตกสลายเสียงร้องของเหล่าอสูรและแมลงต่างๆดังระงมขึ้นรอบตัวเขาเหมือนเดิม แต่หลัวชวนชิงยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่กับที่ดูเหมือนจะครุ่นคิดหนักต่อมาอีกครู่ใหญ่ทุกอย่างก็ถูกระบายออกมาด้วยการถอนหายใจยาว น้องสาวพี่ขอโทษ หลัวชวนชิงเกลียดการที่ต้องปล่อยให้หลัวลั่วชิงแต่งงานแต่เขาก็ต้องยอมรับว่ามีแต่ทายาทน้อยของตระกูลจางเท่านั้นที่คู่ควรกับเธออีกอย่างเจ้าหมอนั่นที่เธอชอบก็เป็นแค่ใครก็ไม่รู้จักจักรวรรดิขั้นหนึ่งเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ยิ่งใหญ่อย่างตระกูลจางกับตระกูลหลัวเจ้านั่นก็ไม่มีค่าอะไรเลย ต่อให้เราไม่จัดการตระกูลจางก็ต้องจัดการอยู่ดีซึ่งถ้าพวกเขาทำแบบนั้นทุกอย่างก็จะบานปลายหลัวชวนชิงส่ายหน้า ไม่มีวันที่เขาจะลืมความหมายที่อยู่เบื้องหลังคำพูดของผู้อาวุโสที่หนึ่ง ทายาทน้อยของตระกูลจางนั้นมีความสำคัญกับตระกูลจางเหมือนกับที่น้องสาวของเขามีความสำคัญกับตระกูลหลัวหากคู่มั่นของทายาทน้อยถูกฉกฉวยไปโดยชายอื่นแน่นอนว่าย่อมไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าทั้งตระกูลจางไม่มีวันที่พวกเขาจะปล่อยให้หมอนั่นลอยนวลไปได้แน่ๆแต่ถ้าตระกูลหลัวลงมือเสียก่อนอย่างน้อยความเคืองแค้นของตระกูลจางก็จะเบาบางลงและน้องสาวของเขาก็จะไม่ถูกครหาหลังจากที่แต่งงานไปแล้ว แม้ทั้งตระกูลหลัวและตระกูลจางจะเป็นตระกูลนักปราชญ์ชั้นยอดชื่อเสียงของทั้งสองตระกูลถือได้ว่าทัดเทียมกันแต่ทุกคนในสังคมชั้นสูงของทวีปแห่งประมาจารย์ก็รู้ดีว่าอำนาจและอิทธิพลของตระกูลจางนั้นเหนือกว่าตระกูลหลัว เกรงว่าไม่มีทางเลือกเสียแล้วถึงอย่างไรเราก็ต้องรับบทผู้ร้ายหลัวชวนชิงส่ายหน้าเราต้องมอบหมายภารกิจนี้ให้กับคนที่ไว้วางใจได้ หลังจากสงบสติอารมณ์แล้วในตาของหลัวชวนชิงก็เป็นประกาย ในเมื่อจางเซเวียนแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้จึงไม่มีใครอีกแล้วที่จะเหมาะสมไปกว่าเขา เพียงแต่การมอบหมายภารกิจนี้ให้ก็ไม่ต่างอะไรกับการโยนอีกฝ่ายลงไปในความยากลำบากหากน้องสาวของเขารู้เรื่องนี้คงไม่มีทางที่เธอจะปล่อยให้จางเซเวียนลอยนวลอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเขาจะต้องปกป้องอีกฝ่ายด้วยชีวิตหากเขายังอยู่จะต้องชดใช้ให้อีกฝ่ายอย่างเหมาะสม เรื่องนี้อาจถือเป็นทั้งโอกาสและวิกฤตสำหรับจางเซเวียน เขามุ่งหน้าไปไม่ช้าก็มาถึงที่พักของจางเซเวียนหลังจากรู้แล้วว่าอีกฝ่ายไม่อยู่เขาก็ถามผู้คนไปทั่วก่อนจะมุ่งหน้าไปยังหอความรู้ ปรมาจารย์จางไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเขาไปที่หอคอยปรมาจารย์ หอคอยปรมาจารย์เขาคิดจะเข้ารับการทดสอบเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวหรือหลัวชวนชิงประหลาดใจเมื่อได้ยินคำนั้น เพราะน้องสาวของเขาเข้าท้าทายหอคอยปรมาจารย์เช่นกันเขาจึงรู้จักการทดสอบชนิดนี้ในปูชนียสถานนักปราชญ์เป็นอย่างดีเพียงแต่ไม่คิดว่าจางเซเวียนจะเข้าท้าทายด้วย ความอึกทึกครึกโครมที่เกิดขึ้นจากการทดสอบสายฟ้าขนาดมหึมาที่หอสมบูรณ์แบบตอนนี้จึงไม่ใช่ความลับอีกต่อไปที่ว่าตัวการผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นั้นคือจางเซเวียนกำลังจะเข้าท้าทายการทดสอบหอคอยปรมาจารย์ มันกลายเป็นเรื่องราวที่โจสอขานไปทั่ว การท้าทายหอคอยปรมาจารย์ไม่ใช่เรื่องง่ายหมอนั่นช่างบ้าดีเดือดเสียจริงหลัวชวนชิงตั้งข้อสังเกตพร้อมกับส่ายหน้าก่อนจะมุ่งหน้าไปยังทิศทางของหอคอยปรมาจารย์ หอคอยปรมาจารย์เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเลื่อนขั้นเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวแต่การจะผ่านไปได้ก็ไม่ง่ายมีผู้เข้าท้าทายเพียงหยิบมือเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จตลอดระยะเวลาหลายหมื่นปีที่ปูชนียสถานนักปราชญ์ก่อตั้งมา อันที่จริงหลัวชวนชิงเคยคิดจะเข้าท้าทายหอคอยปรมาจารย์เช่นกันแต่ลงท้ายก็เปลี่ยนใจเพราะรู้ดีว่าด้วยระดับพละกำลังของตัวเองเขาไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ การทดสอบนั้นไม่ได้ต้องการเพียงแค่ประสิทธิภาพการต่อสู้และความปราดเปรื่องแต่ผู้นั้นยังต้องมีความเข้าใจในอาชีพรองรับอันหลากหลายและเข้าถึงความเชี่ยวชาญในระดับสูงสุดซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้หลายคนไปต่อไม่ได้ อีกอย่างก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นอัจฉริยะตัวจริงอย่างน้องสาวของเขาที่สามารถทำทุกอย่างได้ในชั่วพริบตาเดียว ใช้เวลาไม่นานหลัวชวนชิงก็มาถึงหอคอยปรมาจารย์ตอนที่เขาไปถึงมีฝูงชนกลุ่มใหญ่ออกกันอยู่รอบพื้นที่นั้นแม้แต่รองหัวหน้าปูชนียสถานนักปราชญ์จารย์เทียนเฉินก็ยืนอยู่ใกล้ๆด้วยแววตาที่บ่งบอกถึงความคาดหวัง ในตอนนั้นเองใครคนหนึ่งก็ตะโกนขึ้นเริ่มแล้ว จากนั้นไฟของหอคอยปรมาจารย์ชั้นแรกก็ส่องสว่าง ตอนที่ 1407 หุ่นชิงอวิน ชั้นแรกหลัวชวนชิงหันไปมองผู้อาวุโสฝ่ายจัดการที่อยู่ข้างๆและถามว่าปรมาจารย์จางจะต้องเจอกับอะไรในชั้นแรก เขารู้ดีว่าความแข็งแกร่งหลักๆของจางเซเวียนอยู่ที่ค่ายกลการฝึกอสูรและการพลิกฟื้นจิตวิญญาณตราบใดที่1ใน3อย่างนี้เป็นการท้าทายของชั้นแรกอีกฝ่ายก็คงจะผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ผู้อาวุโสฝ่ายจัดการหันควับมาเมื่อได้ยินหลัวชุนชิงถามเขารีบตอบเขาจะเข้าท้าทายนักออกแบบสวรรค์สร้างเป็นอันดับแรก นักออกแบบสวรรค์สร้างถ้าอย่างนั้นผู้อารักขาชั้นนี้ก็คงจะเป็นเจียงเฟยเฟยน่าสิหลัวชวนชิงหน้าซีด นักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมนักออกแบบสวรรค์สร้างแห่งปูชนียสถานนักปราชญ์คือเจียงเฟยเฟยเพราะฉะนั้นปรมาจารย์จางจะต้องเผชิญหน้ากับเธอผู้อาวุโสฝ่ายจัดการตอบอย่างกังวล ดูท่าไม่ค่อยจะดีเลยหลัวชวนชิงพึมพำ นักเรียนใหม่อย่างจางเซเวียนคงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของเจียงเฟยเฟยแต่ไม่มีใครในปูชนียสถานฝ่ายในที่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร อันที่จริงลูกปัดทองคำรัดวิญญาณที่เขาใช้กับอสูรมังกรบาดาลก็เป็นฝีมือการหลอมของเธอ ในฐานะสมาชิกของ1ใน3ตระกูลนักปราชญ์ชั้นยอดอัจฉริยะของตระกูลเจียงไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาและความปราดเปรื่องของเจียงเฟยเฟยในด้านการออกแบบและการสร้างสรรค์ของล้ำค่าก็ถือว่าไม่มีใครในรุ่นเดียวกันที่เทียบชั้นกับเธอได้เหล่าผู้อาวุโสของสมาคมนักออกแบบสวรรค์สร้างแห่งปูชนียสถานนักปราชญ์ล้วนภาคภูมิใจในตัวเธอพวกเขาเชื่อว่าเธอมีโอกาสที่จะได้เป็นนักออกแบบสวรรค์สร้างระดับ9ดาวในอีก 2-3 ทศวรรษหน้า แม้จะดูเหมือนไม่สลักสำคัญอะไรนัก แต่อันที่จริงลำดับของการเข้าท้าทายในหอคอยปรมาจารย์นั้นสำคัญมากหากผู้เข้าท้าทายได้เริ่มด้วยอาชีพรองรับที่ง่ายที่สุดก่อนก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้พวกเขาก่อนจะขยับไปสู่อาชีพที่ยากขึ้นเรื่อยๆแต่การที่ต้องเจอกับเจียงเฟยเฟยตั้งแต่ชั้นแรกบอกได้เลยว่าจางเซเวียนต้องเผชิญกับโหมดนรกตั้งแต่ต้นเลยทีเดียวไม่มีหวังที่จะเอาชนะ ต่อให้เป็นน้องสาวของเขาก็ยังไม่แน่ว่าจะเอาชนะการทดสอบของเจียงเฟยเฟยได้หรือไม่อย่าว่าแต่จางเซเวียนเลย การที่ต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ระดับนี้ตั้งแต่ชั้นแรกนั้นทำให้ความมั่นใจหดหายไปโดยสิ้นเชิง ระหว่างที่หลัวชวนชิงกำลังกังวลใจก็ได้ยินใครคนหนึ่งพูดว่าเจียงเฟยเฟยเข้มงวดกับทั้งตัวเธอเองและผู้คนรอบข้างเธอจะไม่มีวันออมมือให้ใครทั้งนั้นดูท่าหมอนั่นจะต้องแพ้ตั้งแต่เริ่ม เมื่อหันกลับไปก็เห็นผู้อาวุโสคนหนึ่งยืนอยู่ข้างปรมาจารย์กำลังลูบเคราอย่างสบายใจขณะจ้องมองหอคอยปรมาจารย์ เขาคือผู้อาวุโสฝ่ายจัดการของสมาคมนักออกแบบสวรรค์สร้าง แน่นอนว่าเขาไม่คิดว่าจางเซเวียนจะมีโอกาสมากนักในการรับมือกับเจียงเฟยเฟย เมื่อได้ยินคำนั้นหลัวชวนชิงมีสีหน้าเคร่งขรึมเขากำหมัดแน่นและอดถอนหายใจเฮือกใหญ่ไม่ได้ขณะที่คิดว่าเราไม่รู้ว่าทำไมหมอนั่นถึงกระตือรือร้นอยากเป็นปรมาจารย์ระดับ8ดาวนักแต่ก็ต้องยอมรับว่าเขามีทั้งความสามารถและไหวพริบ น่าเสียดายที่น้องสาวของเราได้มั่นหมายกับทายาทน้อยของตระกูลจางเสียแล้วไม่อย่างนั้นหมอนี่ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีคนหนึ่งทีเดียวน่าเสียดายเหลือเกิน เมื่อก้าวเข้าไปในชั้นแรกของหอคอยปรมาจารย์จางเซเวียนรีบมองไปรอบๆอย่างรวดเร็วไม่ช้าก็เห็นสาวน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมห้องพร้อมกับของงอล้ำค่าหน้าตาประหลาดในมือในตาของเธอจับจ้องอยู่ที่ของล้ำค่าชิ้นนั้นเธอมีมีดเล่มเล็กอยู่ในมือดูเหมือนกำลังแกะสลักมันกระบวนท่าและการเคลื่อนไหวของเธอนั้นไหลลื่นจนดูเหมือนกับกำลังระบายสีภาพวาดอันงดงาม สาวน้อยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบทั้งที่ยังไม่เงยหน้ารออยู่ตรงนั้นสักครู่นะฉันจะประเมินคุณเมื่อแกะสลักสิ่งนี้เสร็จ ได้เลยจางเซเวียนพยักหน้าขณะรอคอยอย่างอดทน แม้สาวน้อยจะไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาแต่ก็ไม่ยากเกินไปที่จะบอกได้ว่าเธอมีความงดงามอย่างน่าทึ่ง ที่สำคัญเธอยังเป็นนักรบระดับเซียนขั้น7สูงสุดเหมือนกับจางชุน เธอนั่งอยู่กับพื้นก้มหน้าก้มตาใช้สมาธิกับการแกะสลักแม้แต่จางเซเวียนก็ยังอดประทับใจกับความมุ่งมั่นของเธอไม่ได้ เขาก้มหน้าลงเพื่อมองวัตถุที่เธอกำลังแกะสลักอยู่และถึงแม้จะเร็วเกินไปที่จะบอกได้ว่าเป็นอะไร แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆของของล้ำค่าชิ้นหนึ่งในสไตล์ของนักออกแบบสวรรค์สร้าง ของล้ำค่าที่ออกแบบโดยนักออกแบบสวรรค์สร้างนั้นเป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องความงดงามการลงมีดในแต่ละครั้งของสาวน้อยทำให้เกิดเศษโลหะร่วงลงสู่พื้นในช่วงเวลาเพียง 2-3 อึดใจมันก็กลายเป็นชิ้นส่วนที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์สามารถเชื่อมต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบกับของล้ำค่าชิ้นใหญ่กว่าที่มีอยู่ก่อนหน้าถึงขนาดที่มองไม่เห็นรอยต่อระหว่างสองชิ้นนั้นเลย ช่างเป็นทักษะการแกะสลักที่น่าทึ่งจริงๆจางเซเวียนตั้งข้อสังเกตด้วยความทึ่ง ถึงเขาจะไม่มีประสบการณ์มากนักกับงานในสายของนักออกแบบสวรรค์สร้างแต่ด้วยความรู้จากหนังสือเขาบอกได้ว่าทักษะการแกะสลักของสาวน้อยถือเป็นชั้นยอดเทียบได้กับนักออกแบบสวรรค์สร้างระดับ8ดาวเลยทีเดียว มีทักษะระดับนี้ตั้งแต่อายุเพียงเท่านี้ดูเหมือนการได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมนักออกแบบสวรรค์สร้างนั้นจะไม่ใช่ได้มาเล่นๆฉันทำเสร็จแล้วหลังจากซ่อมแซมชิ้นส่วนอีกหลายชิ้นสาวน้อยก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกก่อนจะวางของชิ้นนั้นไว้ข้างๆจากนั้นเธอก็ลุกขึ้นยืนและพูดว่าสำหรับการทดสอบของหอคอยปรมาจารย์คุณไม่จำเป็นต้องทำให้ได้อย่างฉันทั้งหมดที่คุณต้องทำให้ได้ก็คือแสดงความสามารถออกมาให้ควรค่าแก่การที่ฉันจะยอมรับ นี่ไม่ใช่การทดสอบของนักออกแบบสวรรค์สร้างแต่เป็นการทดสอบปรมาจารย์ดังนั้นเงื่อนไขจึงไม่ซับซ้อนเท่ากับการท้าทายเพื่อเข้าสู่การเป็นนักปราชญ์รุ่นเยาว์ของสมาคมนักออกแบบสวรรค์สร้าง แต่ก็นั่นแหละฉันมีความคาดหวังสูงมาก เพราะฉะนั้นรู้ไว้ด้วยว่าการจะได้การยอมรับจากฉันนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนจางเซเวียนตอบยิ้มยิ้มไม่มีทางที่จะได้การยอมรับอย่างง่ายจากคนที่สามารถแกะสลักได้อย่างงดงามโดยไม่จำเป็นต้องมีพิมพ์เขียวอยู่ในมือ โดยทั่วไปนักออกแบบสวรรค์สร้างจะต้องสร้างพิมพ์เขียวขึ้นก่อนที่จะแกะสลักชิ้นส่วนต่างๆที่ประกอบกันขึ้นเป็นของล้ำค่าเพื่อที่พวกเขาจะได้กะมิติของมันได้อย่างคร่าวๆแต่สาวน้อยสามารถแกะสลักได้อย่างไม่ลังเลโดยไม่จำเป็นต้องใช้พิมพ์เขียวใดๆนอกจากความเชี่ยวชาญในด้านนักออกแบบสวรรค์สร้างของเธอลำพังแค่ความสามารถนี้ก็เกินพอที่จะบ่งบอกแล้วว่าเธอเป็นคนที่มีความคาดหวังสูงบางทีอาจจะเรียกได้ว่าเป็น perfectionist เลยทีเดียว แล้วการจะผ่านการทดสอบจากคนแบบนี้จะเป็นเรื่องง่ายได้อย่างไร ดีแล้วที่คุณเข้าใจจากที่คุณเห็นฉันมีธุระยุ่งมากมีภาระหลายอย่างที่จะต้องทำเพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลาเลยฉันมีโลหะจำนวนหนึ่งอยู่ตรงนี้และเราทั้งคู่จะแกะสลักหุ่นโดยใช้พิมพ์เขียวที่ฉันมีให้ขอแค่หุ่นที่คุณสร้างขึ้นสามารถต้านทาน3กระบวนท่าจากฉันได้ก็จะถือว่าคุณชนะ ขณะที่สาวน้อยพูด เธอก็สะบัดข้อมือแล้วโลหะกองหนึ่งมีดแกะสลักและพิมพ์เขียวก็ปรากฏขึ้น พิมพ์เขียวนั้นมีรายละเอียดบรรจุอยู่มากมายหากพยายามจะอ่านมันโดยไม่ใช้การรับรู้จิตวิญญาณก็ไม่มีทางที่จะตีความถ้อยคำและรายละเอียดที่อยู่ในนั้นได้ นอกจากการวาดชิ้นส่วนและข้อต่อต่างๆแล้วลำพังแค่จำนวนถ้อยคำที่อยู่ในพิมพ์เขียวก็มีอยู่มากกว่าหลายหมื่นคำ ซับซ้อนอะไรอย่างนี้จางเซเวียนขมวดคิ้ว เขาเคยเห็นพิมพ์เขียวเกรด8มามากมายแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพิมพ์เขียวที่ละเอียดระดับนี้ นี่คือพิมพ์เขียวของหุ่นชิงอวินหญิงสาวพูดพร้อมกับพยักหน้ามันเป็นหุ่นเกรด8มีความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับปรมาจารย์ระดับสุดยอดการควบคุม รากฐานการออกแบบของมันมาจากกลุ่มดาวบนท้องฟ้าทุกชิ้นส่วนแทนดวงดาวที่อยู่กลางอากาศและในเมื่อมีดาวมากมายนับไม่ถ้วนจำนวนชิ้นส่วนจึงมีมากมายนับไม่ถ้วนเช่นกันดังนั้นแม้จะมีพิมพ์เขียวแต่ก็มีรายละเอียดอยู่ซับซ้อนมากมายความแตกต่างเพียงเล็กน้อยในการแกะสลักแต่ละส่วนจะส่งผลถึงความเหลื่อมล้ำอย่างมากในประสิทธิภาพการต่อสู้ของมัน ถึงตอนนี้สาวน้อยก้มหน้าลงมองพิมพ์เขียวก่อนจะพูดต่อฉันใช้เวลาราว1วันเพื่อแกะสลักหุ่นนี้แต่จะให้เวลาคุณ3วันซึ่งหากหมดเวลานั้นแล้วคุณยังทำไม่สำเร็จก็จะถือว่าไม่ผ่านการทดสอบ คุณควรจะรู้ว่าเวลาเป็นหนึ่งในหลักเกณฑ์เบื้องต้นของความเชี่ยวชาญของนักออกแบบสวรรค์สร้างเพราะฉะนั้น3วันจึงเป็นระยะเวลานานที่สุดที่ฉันจะให้คุณได้ หลังจากสาวน้อยจบการอธิบายเธอก็คว้าเอาโลหะจำนวนหนึ่งที่อยู่บนพื้นและเงยหน้าขึ้นเตรียมพร้อมที่จะเริ่มการแกะสลักของเธอแต่พริบตาต่อมาเธอก็ต้องตัวแข็งไป ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ชายหนุ่มตรงหน้าเธอนำดาบออกมากว่า100เล่มพร้อมๆกันและทุกเล่มก็กำลังง่วนอยู่กับการแกะสลักโลหะโดยใช้กระแสดาบชี้ผ่านไปเพียงไม่ถึง2อึดใจชิ้นส่วนหลากหลายขนาดก็กองรวมกันอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม จากนั้นเขาก็โบกมือ ฟึบ ชิ้นส่วนที่เพิ่งแกะสลักเสร็จหมาดๆนั้นรวมตัวกันเป็นหุ่นตัวหนึ่ง เอาล่ะผมทำเสร็จแล้วจางเซเวียนพูดพร้อมกับปรบมือก่อนจะเงยหน้ามองเจียงเฟยเฟย ตอนที่ 1408 ผมออมมือให้เธอแล้ว คุณ เห็นหุ่นที่ประกอบเรียบร้อยแล้วยืนอยู่ตรงหน้าเธอเจียงเฟยเฟยถึงกับตะลึงพรึงพริด ต่อให้ใช้ความเร็วสูงสุดเธอก็ยังต้องใช้เวลาทั้งวันเป็นอย่างน้อย แต่อีกฝ่ายใช้เวลานานแค่ไหนกัน10 อึดใจ 8 อึดใจ เขาแกะสลักชิ้นส่วนที่ละเอียดอ่อนออกมาอย่างแม่นยำได้อย่างไรทั้งๆที่ต้องควบคุมดาบมากมายในเวลาเดียวกัน มันไม่ถูกแล้วหลังจากตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเจียงเฟยเฟียวก็พลันรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดไป เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสงสัยอย่างล้ำลึกหุ่นของฉันไม่สวมเสื้อผ้าแล้วทำไมหุ่นของคุณถึงแต่งตัวเรียบร้อย โดยทั่วไปหุ่นชิงอวินจะมีเรือนร่างเปลือยเปล่าแต่หุ่นที่สลักโดยชายหนุ่มกลับแต่งตัวเรียบร้อยอย่างไม่มีที่ติอันที่จริงถึงกับมีเครื่องประดับอยู่บนหน้าอกแถมความพริ้วของเสื้อผ้าก็พริ้วไหวอย่างงดงามราวกับผ้าไหมจริงช่างผิดแปลกไปจากพิมพ์เขียวอย่างสิ้นเชิง บังเอิญว่าผมพอมีเวลาและคิดว่าคงไม่เหมาะนักที่จะปล่อยให้หุ่นผู้ชายเรือนร่างเปลือยเปล่ายืนอยู่ตรงหน้าสาวน้อยอย่างคุณผมจึงสวมเสื้อผ้าให้มันด้วยก็ดูไม่เลวนะไม่ใช่หรือจางเซเวียนตอบด้วยรอยยิ้มแบบสุภาพบุรุษ มันเป็นแค่หุ่นก็จริงแต่คงจะเป็นการไร้มารยาทอย่างมากหากเขาปล่อยให้มันยืนโป๊ต่อหน้าผู้หญิงในฐานะสุภาพบุรุษผู้มีอารยธรรมจึงเป็นที่รู้กันว่าไม่ควรจะปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้น คุณถึงกับมีเวลาจัดเสื้อผ้าให้มันด้วยเจียงเฟยเฟยตัวแข็งด้วยความประหลาดใจเธอตรวจสอบหุ่นที่จางเซเวียนสลักขึ้นอย่างถี่ถ้วน เสื้อผ้าของหุ่นนั้นพอเหมาะพอดีกับเรือนร่างของมันทุกฝีเข็มไม่มีที่ติจนไม่มีทางที่จะบอกได้ว่ามันเป็นชิ้นส่วนของหุ่นหากมองด้วยตาเปล่าอันที่จริงต่อให้ใช้การรับรู้จิตวิญญาณตรวจสอบหุ่นเธอก็คงบอกความแตกต่างระหว่างเสื้อผ้าของหุ่นกับผ้าไหมจริงๆได้ยาก คุณทำได้อย่างไรเจียงเฟยเฟยในตาเบิกโพลงด้วยความตกใจเธอคิดไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น ในแง่ของความเร็วในการแกะสลักตัวเธอเรียกได้ว่าอยู่แถวหน้าของนักออกแบบสวรรค์สร้างระดับ8ดาวแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังต้องใช้เวลาอย่างน้อย1วันเต็มเพื่อจะแกะสลักหุ่นชิงอวินให้สำเร็จ ส่วนอีกฝ่ายทำได้ในเวลาเพียง 2-3 อึดใจแถมยังดูดีกว่าของเธอมากด้วย นี่มันความสามารถของปีศาจใช่ไหม หลังจากดูพิมพ์เขียวผมก็คิดว่ามันออกจะมีปัญหาและเสียเวลามากไปหน่อยหากจะใช้มีดแกะสลักผมจึงตัดสินใจใช้ดาบของผมแทนโชคดีที่งานออกมาใช้ได้จางเซเวียนอธิบายพร้อมกับพยักหน้า การที่นักออกแบบสวรรค์สร้างจะแกะสลักได้อย่างรวดเร็วนั้นมีเงื่อนไข3ประการ อย่างแรกและสำคัญที่สุดคือพวกเขาต้องมีความจำอันเฉียบแหลมที่ทำให้จดจำทุกรายละเอียดในพิมพ์เขียวได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ในเมื่อจางเซเวียนมีหอสมุดเทียบฟ้าเขาจึงสามารถเก็บรายละเอียดของพิมพ์เขียวได้ตรงตามที่ต้องการเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา เงื่อนไขอย่างที่สองคือนักออกแบบสวรรค์สร้างจะต้องสามารถควบคุมกระบวนท่าและการปลดปล่อยพละกำลังของตัวเองได้อย่างแม่นยำศิลปะเพลงดาบน้ำไหลเป็นที่ขึ้นชื่อในเรื่องประสิทธิภาพการป้องกันตัวอันน่าทึ่งปัดป้องได้แม้แต่กระแสการรับรู้จิตวิญญาณที่เบาบางที่สุดในฐานะผู้ฝึกฝนมัน จึงแน่นอนว่าจางเซเวียนควบคุมดาบของเขาได้ในระดับที่เรียกว่าเกือบจะสมบูรณ์แบบ เงื่อนไขอย่างที่3คือในเมื่อมันเป็นงานที่ต้องการความแม่นยำและใช้ความเหนื่อยยากผู้นั้นจึงต้องมีจิตวิญญาณที่ทรงพลังและความสามารถในการหยั่งรู้อันเฉียบคม ในฐานะผู้พยากรณ์จิตวิญญาณไม่มีทางที่จิตวิญญาณของจางเซเวียนจะอ่อนแอ ส่วนความสามารถในการหยั่งรู้นั้นก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เทียบได้กับดวงตาหยั่งรู้ ในเมื่อจางเซเวียนบรรลุเงื่อนไขทั้ง3ข้อก็แน่นอนว่าเขาย่อมแกะสลักหุ่นได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังเร็วเกินไปที่จะดีอกดีใจนะเพียงแค่คุณแกะสลักหุ่นได้อย่างรวดเร็วก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแข็งแกร่งเจียงเฟยเฟยคำรามเมื่อได้ยินคำอธิบาย ความสามารถในการแกะสลักหุ่นได้อย่างรวดเร็วนั้นถือเป็นทักษะที่ไร้เทียมทานแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือทุกชิ้นส่วนจะต้องเชื่อมโยงกันและไม่ผิดแปลกแตกต่างไปจากพิมพ์เขียวไม่อย่างนั้นก็จะไม่ต่างอะไรกับการนำชิ้นส่วนมาปะติดปะต่อกันอย่างสปะสปะเพื่อสร้างเป็นหุ่นขึ้นมาไม่มีทางที่มันจะปลดปล่อยพละกำลังอันน่าทึ่งอย่างที่หุ่นชิงอวินทำได้ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ผมว่ามันออกจะยุ่งยากและเสียเวลาสักหน่อยหากจะรอให้คุณแกะสลักหุ่นให้เสร็จทำไมคุณไม่ลดระดับวรยุทธ์ของตัวเองไปเป็นนักรบสุดยอดการควบคุมขั้นสูงสุดและทดสอบพละกำลังของหุ่นด้วยตัวคุณเองล่ะจางเซเวียนถาม คุณกำลังขอให้ฉันสู้กับหุ่นของคุณหรือเจียงเฟยเฟยถึงกับผงะกับข้อเสนอของจางเซเวียน หมอนี่เป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่า เธอเป็นนักรบระดับเซียนขั้น7พื้นที่ลวงตาต่อให้เธอลดระดับลงไปเป็นนักรบระดับเซียนขั้น6สุดยอดการควบคุมพละกำลังของเธอก็ยังคงไม่มีนักรบระดับเซียนขั้น6คนไหนเทียบได้อีกฝ่ายคิดจริงๆหรือว่าหุ่นที่เขาสร้างขึ้นในระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาทีจะรับมือกับเธอไหว เขาคิดอะไรอยู่ เห็นความลังเลในดวงตาของเจียงเฟยเฟยจางเซเวียนเสริมพร้อมกับยิ้มให้ใช่น่าสิคุณไม่ต้องกังวลไปหรอก ผมจะให้มันยั้งมือไว้บ้างเพื่อที่จะได้ไม่พลั้งมือทำให้คุณบาดเจ็บ คุณเจียงเฟยเฟยโมโหเดือด สิ่งที่เธอพูดนั้นหมายความว่าหุ่นไม่มีทางรับมือกับเธอไหวแต่หมอนี่กลับคิดว่าเธอกังวลว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บเพราะหุ่น ช่างเพ้อเจ้อเสียเหลือเกิน ในตอนแรกเธอออกจะประทับใจกับมารยาทของอีกฝ่ายที่สวมเสื้อผ้าให้กับหุ่นแต่ในชั่วพริบตาความรู้สึกดีทั้งหมดก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอย ได้ฉันจะลดระดับวรยุทธ์และทดสอบหุ่นของคุณด้วยตัวเองฉันจะไม่ทำให้อะไรอะไรยุ่งยากสำหรับคุณหรอกขอแค่มันต้านทาน3กระบวนท่าจากฉันได้ก็ถือว่าคุณผ่านการทดสอบเจียงเฟยเฟยคำราม เธอไม่รู้ว่าหุ่นที่จางเซเวียนสร้างขึ้นจะมีประสิทธิภาพการต่อสู้แค่ไหน แต่มันคงจะต้องทนทานมากทีเดียวหากสามารถรับมือกับ3กระบวนท่าจากเธอได้ ถ้าหุ่นของหมอนี่ทรงพลังขนาดนั้นก็ไม่ถือว่ามากเกินไปสำหรับเธอที่จะยอมรับในตัวของอีกฝ่าย เยี่ยมเลยจางเซเวียนพยักหน้า จากนั้นเขาก็เดินไปกระซิบกระซาบสองสามคำใส่หูหุ่นแล้วพยักหน้าต่อมาหุ่นก็ก้าวออกมาหนึ่งก้าวและประเมินสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้ามันอย่างถี่ถ้วน ฮึมมอมอเห็นอีกฝ่ายหลงตัวเองถึงขนาดให้หุ่นมาท้าทายเธอเจียงเฟยเฟยคำราม เธอขับเคลื่อนพลังปราณอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาระดับวรยุทธ์ของเธอก็ลดลงเป็นสุดยอดการควบคุมขั้นสูงสุด ฟืบ ทันทีที่เธอลดระดับวรยุทธ์ลงก็เห็นหมัดหนึ่งพุ่งเข้าใส่ใบหน้า หุ่นเริ่มการเคลื่อนไหวแล้ว อะไรกัน เจียงเฟยเฟยไม่คิดว่าหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาทีจะทำอะไรได้มากนัก แต่พละกำลังและความเร็วของหมัดที่พุ่งเข้าใส่ก็ทำให้เธอถึงกับหน้าถอดสีด้วยความประหลาดใจทั้งที่เป็นนักรบพื้นที่ลวงตาขั้นต้นเธอก็ยังรู้สึกว่าตัวเองถูกคุกคามจากการโจมตีของหุ่น เธอรีบยกสองมือขึ้นเพื่อปัดป้องหมัดนั้น ปัง ฝ่ามือกับหมัดปะทะกันเกิดคลื่นความสั่นสะเทือนออกไปโดยรอบยังไม่ทันที่เจียงเฟยเฟยจะได้ตอบโต้เธอก็ถูกสอยกระเด็นไปด้วยความเร็วอันตูเดือดราวกับเตะลูกฟุตบอล ตึ้งงง แผ่นหลังของเธอกระแทกเข้ากับผนังอย่างแรงเธอกระอักเลือดออกมา โชคดีที่เธอปลดปล่อยวรยุทธ์ที่กดข่มไว้ในวินาทีสุดท้ายไม่อย่างนั้นผนังคงจะพังทลายลงมาแน่ คุณแพ้แล้ว ยังไม่ทันที่เจียงเฟยเฟยจะได้พูดอะไรหุ่นที่อยู่ตรงหน้าเธอก็โบกมือด้วยสีหน้าจนปัญญาราวกับเสียใจกับข้อเท็จจริงที่ว่ามันเกิดมาพร้อมกับพละกำลังที่แข็งแกร่งจนไม่อาจหาคู่ต่อสู้ที่มีพละกำลังทัดเทียมกันได้ JT Channel ขอขอบคุณผู้ฟังที่สนับสนุนทั้งกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง